ที่บ้านโนนกกบาก ตำบลบ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี พบคุณตาทวดอายุยืนกว่าร้อยปี สุขภาพยังแข็งแรงดี เดินเหินได้อย่างสบายๆ โดยไม่ต้องมีคนช่วยพยุง คุณตาชื่อนายไขชมพันธ์ ตามบัตรประชาชนเกิดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก หากนับอายุจนถึงตอนนี้อายุได้ร้อยปีพอดี แต่คุณตาเล่าว่าตามบัตรประชาชนเกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก แต่จำได้ว่าเกิดก่อน สิบ ปีถึงไปแจ้งเกิด เพราะสมัยนั้นการเดินทางไปอำเภอลำบาก หากนับรวมที่แจ้งเกิดช้าไป สิบ ปี อายุตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ปีแล้ว
กินนี่อย่างจังแข็งแรง
คู่มือนี่กินแกงเห็ด กินหวายแกงหวายใส่เห็ดกินเห็ดใส่แกงหวายลูกเราไปอยู่ข้างนอกเอาเห็ดนั่นมาให้
ย่างได้ หูได้ยิน
จังสีละ ก็ได้ย่างก็ได้
ปาดลูก
ย่าง
ย่างก็ได้บ่
ปาดลูกเร็วก็เด็กน้อยอีก ลูกเร็วก็ผมอีกเนาะ
หมูตายหมดแล้วมันบ่
หมู่พวกเกิดนำกันมาอยู่บ้านอำเภอบ้านหนึ่งในอำเภอก็ตายเบิดเออ
ด้านนางไพรวรรณชมพันธ์อายุ ห้าสิบสาม ปี ลูกสาวคุณตาไขบอกว่า ตนเองเป็นลูกของคุณตาแม่คนที่สาม ตอนนี้ก็ดูแลคุณพ่ออย่างดี แม้ท่านอายุมากแต่ก็แข็งแรง อาหารที่ให้รับประทานก็มีอาหารเจ ผักปลาและอาหารเสริม เช่นธัญพืชและนมถั่วเหลือง ท่านกินได้ทุกอย่างยกเว้นเนื้อสัตว์ ท่านอารมณ์ดีทุกวัน โดยเฉพาะหากมีแขกมาเยี่ยมมาคุยด้วยก็จะมีอารมณ์ดี แต่ละวันตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้ามาตักบาตร บางครั้งก็ทำกับข้าวเอง แถมทำงานบ้านให้ลูกๆด้วย หากลูกไม่ว่าง เราก็ห่วงกลัวท่านล้ม แต่ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรแข็งแรงดี อาจจะมีบ้างหูหนักและตาฝ้าฟางเป็นบางครั้ง คุณตาไม่มีโรคอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันหรือโรคคนแก่ ก็ดีใจที่ท่านอายุยืน ลูกหลานทุกคนจะดูแลท่าน ให้ท่านเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานตลอดไป
ก็นั่งจั่งซี้ล่ะก็นั่งนอนนอนอยู่ก็ย่างมาเล่นลางเทื่อก็นั่งสมาธิ
นั่นแหละ นี่แหละไปอยู่ในคนนี่แหละ ก็สิไปรอบแผ่นดิน
ตื่นกี่โมงครับ
เออประเทศฮอด
ตื่นเช้าอยู่ตีสี่ตีห้าแกก็ลุกเฮ็ดกินเอง
เมืองเชียงตุงจะข้าน
คือชงโอวัลติน
เพิ่นข้านอยู่นี่เชียงตุงอยู่พม่ารู้จักบ่
ชงโอวัลตินกินตอนเช้าแล้วก็
ลูกสิบ่จักดอกบ่ได้ไปลูกก็ได้ถึงบ่ได้เรียนบ่ได้ศึกษาหมู่นี่
สายมาแกก็นั่งเล่นนอนเล่นก็เดินไปใส่บาตร
เออ แล้วก็จบ ขอให้มีอายุวันนา วันนาน่ะนะแปลว่าให้พร ให้มีอายุวันนะสุขาพลานี่ ตลอดบ่ให้มีไข้มีป่วยฮอดมือกระดูกเข่าหมอหรือว่าวันตาย หูจักตัววันตายตายมื้อใดก็อย่าให้มีโรคภัยมากวนอย่าให้เจ็บให้ไข้เขาก็ใหญ่ เออ